ดอกใหญ่เลยนะ เพิ่งพ้นดินตัวนี้ เออ ดอกใหญ่เลยนี่ ไหน มือโปรเข้ามาแล้ว มือโปร ตามคำขอ
เห็ดไข่ตัวนี้
เห็ดไผ
เห็ดไข่ตัวนี้ ที่ไหนได้ มันมาออกใกล้ๆ นี่ ว้าว มันมีหมู่บ่ มันมีหมู่
ก็ดอกใหญ่งามดีเลยนะ
สมบูรณ์
ดอกสมบูรณ์เลยแหละ ขาวจั๊วเลยนี่
เก็บเลยเด้อบัดนี้ ว้า
เออ ตอบักใหญ่ อย่าเห็ดมัน เอาดินเข้าไปให้มันเกิดไหม เออ นั่นแหละ
มันคือหอมแท้ มันมีหมู่บ่ เห็ดไข่ขาว หอมหอม
เฮ้ย เอามันอยู่มันเฒ่าเหรอ
เห็ดไข่หรือเห็ดดินบ่เนี่ย
เห็ดดิน
เห็ดไข่ เนี่ย ดมเบิ่ง
เออ
พอได้เห็ดไข่เฒ่า
นี่เด้ดอกน้อยๆ
ดินนี่ว่า ได้หรือไม่
เห็ดเผาะแหละ โอ้ ดอกยังไง เห็ดไผ เอ้า ดอกแดง ดอกแดงผู้ใดเด่น
ป้า
เอา เอาไม้กายสิทธิ์กัน เห็ดไผ เห็ดไผ เนี่ย ป่าโซนนี้เป็นตามีเนี่ย
อันนี้เห็ดหยังนี่
จักเห็ดไตเบี้ยวถิ่ม
ขี้กระเดียนด้วยนี่ ยายยกเก็บยังมา เห็ดละโงก เห็ดละงาก ตายแน่
บ่ เห็ดต้องเห็ดอยู่ ใช่เหรอ
แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่
เดี๋ยวเบิ่งหาขามันดู
เห็ดตะไคร้เหลือง
เห็ดไข่เหลือง
สมกับเรียนมาไกลอยู่ด้วยนี่
อันนี้บ่หอมเท่าดอกสีขาวว่ะ
เห็ดตะไคร้เหลืองเขาเรียกเห็ดตะไคร้เหลือง
เห็ดไผ่เยลโล่
ตะไคร้ขาวตะไคร้เหลืองตะไคร้เขียว
สีเขียวบ่ทันได้เลย
สีเขียวหายากอยู่ส่วนมากมีแต่เหลืองกับขาวแล้ว
สีขาวหอมกว่า บ่มีหมู่อีกว่ะ
ทีมงานหาเห็ด โอ้โหสิได้หลายได้หน่อย
สองคนก็ได้หลายอยู่
สี่ตาผมได้ยินนี่มาหาเห็ดนี่ สงสัยเห็ดตื่นว่ามันบ่ทันได้ หลายปานใด พุ่นแล้วเพิ่นน่ะ ว่าน่ะ
เอ้า
ยิ่งตรงมาจากชลบุรีนี่ เผื่อมาหาเห็ดโดยเฉพาะ เป็นไง
มาเด้อพี่น้องเต็มตาหมอก
เต็มตาหมอกกอกเห็ดนะ หลายครับ ฝ่ามาสาหมดก้อนในเห็ดนี่
เคลียร์โทรศัพท์
เอาให้เจ้าบังด้วย
มาสู้
อ้วน นี่ดอกไงเต็มตาหมดเลย
เห็ดไข่
เห็ดไผ่
เห็ดขม
เห็ดไข่
แดง นั่งเคลียร์รอกลับบ้าน บ่ได้มาหลายปีแล้ว มันปล่อยไว้ในโคกกะหลงโคก หาทางเมือบ่ได้ละ